สวัสดีค่ะคุณป้า ค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รักษาฟันแล้วก็ดีขึ้นนะ
ดีเนาะ 75 แล้วยังมีฟันครบเต็มปากอยู่เลยหมอจะขอเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพช่องปากว่าทำยังไงอายุ
ค่ะ ค่ะ
75 แล้วยังมีฟันอยู่ครบ
ก็เราต้องคอยดูแลทำความสะอาดเป็นประจำเวลาเราทานอาหารนะเสร็จแล้วเราก็ไปแปรงฟันไปบ้วนปากทุกครั้ง
ทุกครั้งหลังอาหารต้องแปรงฟันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ให้เศษอาหารมันติดตามซอกฟันเพราะว่าอายุมากเนี่ยหากไม่มีฟันเคี้ยวเนี่ยสุขภาพก็แย่ลง
ค่ะ อ๋อใช่ แล้วคุณป้าอยากจะฝากเพื่อนๆทางบ้านไหมคะว่าวัยเดียวกับเราเนี่ยจะให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพช่องปาก
ก็ให้มันทำความสะอาด6 เดือนน่ะหาหมอสัก1 ครั้งเพราะว่าหากคนที่ดูแลน้อยเนี่ยพอเราทานอาหารแล้วเราทำความสะอาดไม่ดีเนี่ยจะทำให้เหงือกอักเสบจะเป็นเหงือกร่นพอเหงือกร่นแล้วฟันน่ะอันนี้จะไม่เหลือแล้วจะต้องถอนแล้วลูกเกอะไรไปเงี้ย
อ๋อ โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะความเชื่อที่ว่าอายุมากขึ้นแล้วมันก็จะหลุดไปเองเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหมคะคุณป้า
ไม่ใช่ค่ะคืออยู่ที่การดูแล
ฝากผู้ชมทางบ้านนะคะว่าไม่ใช่ว่าอายุมากขึ้นแล้วฟันเราจะสูญเสียไปตามอายุที่มากขึ้นนะคุณป้าเนาะ
ค่ะมันสำคัญอยู่ที่การดูแลของเรา
แล้วก็การมาตรวจสุขภาพช่องปากเป็นประจำเนาะคุณป้าเนาะค่ะขอบคุณคุณป้ามากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ